วันนี้ก็วันเขาออกพรรษาแล้ว วันภาวนาคนเต็มศาลาเห็นไหม นี่มาสร้างเพื่อหัวใจให้พอ กับความดีทั้งหลาย อะไรพอไม่เหมือนหัวใจพอ อะไรหิวโหยไม่มี หิวโหยยิ่งกว่าใจ พอใจพอสักอย่างเดียวพอหมดเลย เรากันจำเอาไว้ ใจที่จะพอพออะไรพอ บุญพอกุศล เมื่อพอดีแล้วก็เลิกกันแหละความทุกข์ทั้งหลายก็หมด ทุกอย่างหมด ท่านว่าไปนิพพานนิพพานนี่นะ นิพพานเที่ยง เที่ยงอยู่ที่ใจพอทุกอย่างแล้วนะ ให้พากันจำเอานะ